แล้วคุณทักษิณกับปี๊บของเขาและพรรคเพื่อไทยล่ะคะ
ผมคิดอย่างนี้นะจริงๆคุณทักษิณอาจจะอายนิดหน่อยเพราะตรงที่เล่นใหญ่ไว้หลายพื้นที่
ค่ะ อา อืม
แต่ถ้าเรามองดีๆเนี่ยรอบนี้เพื่อไทยอ่ะในสนามอบจเนี่ยส่วนใหญ่เป็นจังหวัดผู้ท้าชิงทั้งนั้นนะครับ
อืม
คือไปในนามผู้ท้าชิงนะเฮ้ยจริงๆเพื่อไทยเขาไม่ได้ล้มเหลวอะไรนะ ที่เขาแพ้ส่วนใหญ่แพ้ผู้ท้าชิง
อืม อืม
ทำไมไม่ไปนับจังหวัดที่เขาชิงมาได้ล่ะ
อืม
เขาปักธงมาใหม่เพียบเลยนะครับแปลว่าจริงๆรอบนี้เพื่อไทยได้เยอะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับผลของปี63
อืม
เพียงแต่ว่าเราไปโฟกัสที่ว่าเอ้ยจังหวัดที่คุณทักษิณไปเนี่ย
อืมเพราะเขาไป 8ได้4
แล้ว มันผิดหวังถูกใช่ครับไปแล้วมันผิดหวัง
ค่ะ อืม
เท่านั้นเองครับ
แต่มันก็สะท้อนไหมคะว่ามนต์ขลังอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นคาถาเต็มสเต็ปอย่างเหมือนอย่าง
คือไม่ได้เป็นคาถา
ที่หวังไว้ อืม
ไม่ได้เป็นคาถาวิเศษเหมือนยุครุ่งเรือง
อืม
แต่ก็ยังพอมีมนต์ขลังอยู่ในแง่ของการที่จะไปกระทบและก็ทำให้ ทีมแชมป์เก่าที่เคยมาช่วงชิงพื้นที่ของอดีตไทยรักไทยของเพื่อไทยเดิมไปเนี่ย
อืม
เขาก็เหนื่อยอ่ะเขาก็สะเทือนอ่ะนะครับ
อืม อืมถ้าดูพลังอย่างนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะไปเกิน200ในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างที่คุณทักษิณประกาศไว้เนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถ้าใช้ฐานจากการเลือกตั้งครั้งนี้มาวิเคราะห์อะค่ะ
ผมว่าต้องออกแรงอีกนิดนึง
<chuckles> อืม
<laughs> คือไม่ว่าจะมีสัญญาณบวกคือเอาง่ายๆประเมินคร่าวๆเนี่ย
อืม
จากเขตที่เคยชนะอยู่ประมาณ112เขตเนี่ยในการเลือกตั้งปี66เนี่ย
อืม
เพิ่มขึ้นแน่
อืม
แต่ถ้าจะไปให้ถึง200เนี่ยแปลว่าต้องได้สัก170เขต
อืม
หรือ175เขตด้วยซ้ำเพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยพรรคน่าจะอยู่ราวๆ25 ถึง 30เท่านั้น
อืม
แปลว่ามีการบ้านต้องทำอีกเยอะ
อืม
อย่างพรรคประชาชนอ่ะอย่างน้อยก็ปักธงได้1จังหวัด
อืม
อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเป็นย่างก้าวที่สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็มีบทเรียนสำคัญว่าอ่ะต่อไปสนามท้องถิ่น ต้องทำอะไร อย่างน้อยๆอ่ะลำพูนก็จะเป็นโมเดลว่าถ้าคนออกมาเลือกตั้งเยอะๆแบบลำพูนอ่ะเขาก็มีโอกาสปักธงได้
อืม อืม
โอกาสที่พรรคประชาชนขอกับประชาชนมาโดยตลอดทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่น
อืม
คือการได้ทำงานบริหาร อันเนี้ยลำพูนโมเดลก็จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นจากเมื่อก่อนนี้คณะก้าวหน้าอาจจะเคยบริหารเทศบาลตำบลอบต.อะไรมาบ้างเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
สเกลระดับ1จังหวัดเนี่ย
อืม
มันทำอะไรได้มากขึ้น
อืม
แล้วก็เป็นรูปธรรม เป็นโอกาสที่จะได้ใช้โมเดลแบบว่าอ่ะ ถ้าจังหวัดหนึ่งเนี่ยจะมาโมเดลแบบกระจายอำนาจลงมาเยอะๆ
อืม
จัดการตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้
อืม
ดึงศักยภาพคนขึ้นมาทำงานเพื่อท้องถิ่นของตัวเองได้
อืม
อย่างเงี้ย ตามแนวที่พรรค ประชาชนนำเสนอเนี่ยมันทำได้จริงแค่ไหน
อืม ถ้างั้นสนามเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าใครกินแดนใครใครน่าจะได้แบบเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้มากที่สุดจากสนามอบจค่ะ
มันเป็นพื้นที่ไปครับ
อืม
คือวันนี้มันพอเห็นละ พื้นที่เหนือบนหลายจังหวัดเช่นเชียงใหม่อย่างเงี้ย
อืม
ลำพูนอย่างเงี้ย ส้มรักษาฐาน
อืม
นะครับ แดงจะมากินส้มในพื้นที่ที่ส้มคลองยากยากในสนามชาตินะครับ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบไปหาระดับชาตินะครับ
ค่ะ
ในอีสานเนี่ยอาจจะแดงกินน้ำเงิน
อืม
แต่เรายังไม่ค่อยเห็นส้มเพราะส้มไม่ออกตัวเยอะส่งแค่จังหวัดเดียวคือมุกดาหารรอบนี้
อืม ค่ะ
ส่วนน้ำเงินน่ะกินคนอื่นน่ะไปกินแถวภาคใต้
เออ
ใช่ครับการเมืองภาคใต้เปลี่ยนเยอะครับ
ค่ะ อืมจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนคะอาจารย์คิดว่า
ก็น่าจะเทิร์นน้ำเงินซะเยอะครับ
คือน้ำเงินอืม
ครับ